เกิดอะไรใน สิบสี่ ตุลาก่อนมาสู่ชัยชนะสำคัญของประชาชนลุกฮือต้านคณาธิปไตย เหตุการณ์ที่รู้จักกันในนามสั้นๆว่า สิบสี่ ตุลานั้นเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย เมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เยาวชนคนหนุ่มสาวที่เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาได้ร่วมกับประชาชนจำนวนแสนเรียกร้องให้รัฐบาลคณาธิปไตย ถนอมประภาสณรงค์ ปลดปล่อยนิสิตนักศึกษาอาจารย์ และนักการเมือง สิบสาม คนที่ถูกจับกุมฐานเรียกร้องรัฐธรรมนูญ แต่กลับถูกรัฐบาลตั้งข้อหาว่ากระทำการผิดกฎหมาย มั่วสุม ชักชวนให้มีการชุมนุมทางการเมืองในที่สาธารณะเกินกว่า ห้า คน บ่อนทำลายความมั่นคงของรัฐ เป็นกบฏภายในพระราชอาณาจักร และมีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง ตุลาคม นักเรียนนิสิต นักศึกษา และประชาชน ชุมนุมประท้วงโดยสันติวิธี ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในวันเสาร์ที่ สิบสาม ประชามหาชนเดินขบวนสำแดงพลังครั้งยิ่งใหญ่ที่ดูประหนึ่งว่ากระแสคลื่นมนุษย์จากท่วมท้นถนนราชดำเนิน ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ถัดมาก็เกิดความรุนแรง เยาวชนคนหนุ่มสาวถูกปราบปรามด้วยอาวุธร้าย เป็นผลให้เกิดการลุกฮือขึ้นทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด และแล้วเผด็จการก็ล้มลงต้องลี้ภัยไปต่างประเทศนับ แต่นั้นมาเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา ก็ได้รับการเล่าขานสืบต่อกันมาปีแล้วปีเล่า มีการขนานนามเหตุการณ์นี้ต่างๆนานา เช่น วันมหาวิปโยค วันมหาปิติ การปฏิวัติตุลาคม การปฏิวัติของนักศึกษา ความยิ่งใหญ่ และผลกระทบของเหตุการณ์ต่อการเมืองการปกครองของไทย ถูกนำไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญก่อนหน้านั้น เช่น การปฏิวัติ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หรือกับเหตุการณ์ที่ตามมาภายหลัง เช่น พฤษภามหาโหด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นนวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ มหากวีรัตนโกสินทร์ กล่าวถึงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาว่า เป็นความงดความงามใช่ความชั่วอันอาจขุ่นอาจข้นหม่นมัว แต่ก็เริ่มจะเป็นตัวจะเป็นตนพอเสียงร่ำรัวกลองประกาศกล้า ก็รู้ว่าวันพระมาอีกหนพอปืน เปรี้ยงแปลบไปในมณฑลก็รู้ว่าประชาชนจะชิงชัย นักเรียนนิสิตนักศึกษาในทศวรรษ สองพันห้าร้อยสิบ กลายเป็นเยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและเศรษฐกิจไทย คนรุ่นนี้เติบโตขึ้นมาในบรรยากาศของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ คนรุ่นนี้เติบโตขึ้นมาในบรรยากาศของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ แต่การพัฒนานั้นก็นำมาซึ่งปัญหาช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวย ระหว่างชนบทกับเมือง ระหว่างภาคเกษตรกรรมกับภาคอุตสาหกรรม เยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ตั้งคำถามต่อความไม่พัฒนาของการเมืองการปกครองไทย ที่มีการสืบทอดอำนาจกันอยู่ในหมู่ของคณาธิปไตย จากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์สู่จอมพลถนอมกิติขจร และทำท่าจะสืบทอดไปยังจอมพลประภาสจารุเสถียร ยืดเยื้อกันมาเป็นเวลากว่าทศวรรษ ในขณะเดียวกันเยาวชนเหล่านั้นก็ตั้งคำถามต่อระบบการเมืองของโลกในยุคสงครามเย็นที่มีการแบ่งออกเป็นสองค่าย มีการเผชิญหน้ากันระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต มีการต่อต้านและปราบปรามคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรง โดยเฉพาะในกรณีของสงครามอินโดจีน ประเทศไทยถูกดึงเข้าไปอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง กลายเป็นฐานทัพของสหรัฐอเมริกา ที่จะใช้ทิ้งระเบิดทางอากาศยานโจมตีเวียดนาม กัมพูชา ลาวช่วงปีพุทธศักราช สองห้าหนึ่งสอง สองห้าหนึ่งห้า เยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ได้ก้าวเข้ามามีบทบาทเพื่อสังคมอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เข้าร่วมสังเกตการการเลือกตั้งทั่วไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ออกค่ายอาสาพัฒนาชนบท วิพากษ์วิจารณ์สังคม มีบทบาทเป็นพลังผลักดันให้เกิดนโยบายต่างประเทศที่ไม่ฝักใฝ่เฉพาะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ต่อต้านการครอบงำทางเศรษฐกิจโดยต่างประเทศ ต่อต้านความหรูหราฟุ่มเฟือย กังวลและห่วงใยการขาดดุลการชำระเงิน รวมไปจนกระทั่งการเสนอแนวทางในการรักษาทรัพยากรและสภาพแวดล้อม ศิลปะและวรรณกรรมเพื่อชีวิตเยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ รวมตัวกันต่อต้าน ภัยขาวภัยเหลืองและภัยเขียว รวมตัวกันเป็นกลุ่มอิสระตามสถาบันการศึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับมหาวิทยาลัย ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นระดับวิทยาลัยการศึกษา หรือวิทยาลัยครูเรื่อยลงไปจนถึงระดับโรงเรียนมัธยม และก็เกิดองค์กร เช่น ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย วงเล็บ สองพันห้าร้อยสิบสาม ศูนย์กลางนักเรียนแห่งประเทศไทย ระหว่างปีพุทธศักราช สองห้าหนึ่งสี่ สองห้าหนึ่งหก ท่ามกลางกระแสของการเปลี่ยนแปลงบทการเมืองระดับโลก นั่นคือจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดของความเย็น การเมืองระหว่างประเทศเปลี่ยนจากการเผชิญหน้าของสองค่าย กลายเป็นการเมืองสามเส้า สหรัฐอเมริกา สหภาพโซเวียต และจีน ส่วนการเมืองภายในของไทยที่ดูว่าจะก้าวไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยบ้าง กล่าวคือมีประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และมีการเลือกตั้งทั่วไปเป็นครั้งแรก ในรอบทศวรรษในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็ตาม แต่ก็ปิดฉากลงอีกด้วยวงจรอุบาทของการยึดอำนาจรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจร ปฏิวัติตนเอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เมื่อถึงจุดนี้พฤติกรรมของคณาธิปไตย ถนอมประภาสณรงค์ ก็กลายเป็นสิ่งที่สังคมไทยไม่สามารถจะยอมรับต่อไปอีกได้ การปิดกั้นเสรีภาพผนวกกับความไร้ประสิทธิภาพในการบริหารราชการ ความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจ ข้าวยากหมากแพง ข้าวสารขึ้นราคา การใช้อภิสิทธิ์ การเล่นพรรคเล่นพวก ในบรรยากาศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนี้ ดูเหมือนจะมีพลังของนิสิตนักศึกษาเท่านั้น ที่สามารถจะเป็นหัวหอกเคลื่อนไหว คัดค้าน และผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ในบ้านเมืองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย กลายเป็นศูนย์รวมของการแสดงออกซึ่งความไม่พอใจต่อการผูกขาดอำนาจของเผด็จการคณาธิปไตย เดินขบวนประท้วงสินค้าญี่ปุ่นในปลายปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ประณามการใช้อิทธิพลของเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปล่าสัตว์ณทุ่งใหญ่ คัดค้านการลบชื่อหรือขับไล่นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง เก้า คนออกในกลางปี สองพันห้าร้อยสิบหก ผลสุดท้ายเยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ก็ได้ข้อสรุปว่าปราศจากเสียซึ่งสิทธิเสรีภาพและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยการแก้ไขปัญหาต่างๆของประเทศไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมก็เป็นไปได้ยากจากบทสรุปของการชุมนุมกรณีรามคำแหงเก้า เมื่อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็นำมาซึ่งการเรียกร้องรัฐธรรมนูญกวีนักศึกษาในนามของระวีโดมพระจันทร์สะท้อนความรู้สึกของยุคสมัยออกมาว่าตื่นเถิดเสรีชนอย่ายอมทนก้มหน้าผืนหอกดาบกระบอกปืนหรือทนคลื่นกระแสเราสุข ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ธีรยุทธ์ บุญมีอดีตเลขาธิการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยบัณฑิตวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะผู้ประสานงานกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญพร้อมด้วยสมาชิกประมาณ สิบ คนเปิดแถลงข่าวที่บริเวณสนามหญ้าท้องสนามหลวงด้านอนุสาวรีย์ทหารอาสาโดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เรียกร้องให้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญโดยเร็ว สอง จัดหลักสูตรสอนอบรมรัฐธรรมนูญสำหรับประชาชน สาม กระตุ้นประชาชนให้สำนึกและหวงแหนในสิทธิเสรีภาพธีรยุทธ์ บุญมีนำรายชื่อผู้ลงนามเรียกร้องรัฐธรรมนูญ หนึ่งร้อย คนแรกประกอบด้วยบุคคลต่างๆมาเปิดเผยเช่นพลตำรวจตรีสง่ากิติขจรนายเลียงชัยการนายพิชัยรัตนกุลนายไขแสงสุขใสนายประพันธ์ศักดิ์กมลเพชรรวมทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยเช่นดอกเตอร์เขียนธีรวิทย์ดอกเตอร์บุญสนองบุญโยธยานดอกเตอร์ปราโมทนาครทัพดอกเตอร์ชัยอนันต์สมุทรวณิชอาจารย์ทวีหมื่นนิกรเป็นต้นรวมทั้งจดหมายเรียกร้องจากนักเรียนไทยในนิวยอร์ก ทันทีที่ข่าวนี้ออกมาพันเอกณรงค์กิติขจรรองเลขาธิการคณะกรรมการติดตามผลการปฏิบัติราชการบุตรชายของจอมพลถนอมกิติขจรและบุตรเขยของจอมพลประภาสจารุเสถียรได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีอาจารย์ในมหาวิทยาลัยบางคนกำลังดำเนินการให้นิสิตนักศึกษาเดินขบวนและหากมีการเดินขบวนแล้วไม่ผิดกฎหมายอีกก็จะนำทหารมาเดินขบวนบ้างเพราะทหารก็ไม่อยากจะไปรบเหมือนกันเสาร์ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก สมาชิกของกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญประมาณ ยี่สิบ คนเดินแจกใบปลิวและหนังสือซึ่งอัญเชิญพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวไว้บนปกข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไปแต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของราษฎรผู้เรียกร้องถือป้ายโปสเตอร์สิบกว่าแผ่นมีใจความเช่นน้ำตาเราตกในเมื่อเราไร้รัฐธรรมนูญจงคืนอำนาจแก่ปวงชนชาวไทยจงปลดปล่อยประชาชนประชาชนต้องการรัฐธรรมนูญเป็นต้นกลุ่มเรียกร้องออกเดินจากบริเวณตลาดณสนามหลวงไปบางลำพูผ่านสยามสแควร์และเมื่อถึงประตูน้ำ เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลและสันติบาลจับกุมไปทั้งหมด สิบเอ็ด คน ซึ่งมีทั้งอาจารย์ นิสิตนักศึกษา นักหนังสือพิมพ์ และนักการเมือง ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหา มั่วสุมชักชวนให้มีการชุมนุมทางการเมือง ผิดประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่สี่ ที่ห้ามชุมนุมเกินกว่า ห้า คน ผู้ต้องหาถูกนำไปไว้ที่กองบังคับการตำรวจสันติบาลกองสอง จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืน จึงย้ายไปคุมขังไว้ที่โรงเรียนตำรวจนครบาลบางเขน ทางตำรวจปฏิเสธไม่ยอมให้เยี่ยมและห้ามประกัน อาทิตย์ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตลอดช่วงบ่ายและค่ำของวันที่ หก ถึงเช้าวันที่ เจ็ด ตุลาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจค้นสำนักงานตลอดจนบ้านพักของผู้ต้องหาและผู้เกี่ยวข้อง และได้จับนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน รวมเป็น สิบสอง คน ตลอดระยะเวลาดังกล่าว ตัวแทนของนิสิตนักศึกษาจากสถาบันต่างๆ พยายามวิ่งเต้นที่จะเข้าเยี่ยมและประกันเพื่อนของตน สิบสาม นาฬิกา ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยออกแถลงการณ์ มีใจความตอนหนึ่งว่า จากการกระทำของกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญ เป็นการดำเนินการโดยเปิดเผยและสันติวิธี เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนในเรื่องสิทธิเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตย แต่รัฐบาลได้สั่งจับบุคคลกลุ่มนี้แล้วสร้างสถานการณ์ขึ้น เพื่อยัดเยียดข้อหาร้ายแรงแก่ประชาชนกลุ่มนี้ เป็นการส่อเจตนารมณ์ที่แท้จริงของรัฐบาลที่ไม่ต้องการให้ประชาชนได้เข้าใจถึงสิทธิและเสรีภาพอันชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตย เพื่อตนจะได้ครองอำนาจไปตลอดกาล และไม่มีรัฐบาลที่ไหนในโลกที่จะปราบปรามประชาชนที่เรียกร้องสิทธิเสรีภาพ นอกจากรัฐบาลของพวกเผด็จการฟาสซิสต์และคอมมิวนิสต์เท่านั้นในขณะเดียวกัน องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หรืออมท ก็มีการเคลื่อนไหวเรียกประชุมด่วน มีมติให้ศึกษาสถานการณ์ ติดโปสเตอร์ชี้แจงข้อเท็จจริง ถ้าท่านชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องจ่าอาร์ตด้วยนะครับ